กูก็กูก็สวัสดีเพื่อนพี่พี่น้องคุณวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไอ ไอไอไอ วันนี้ก็จะมารีวิว เอ่ออะไรอะสติ๊กเกอร์แปะทุกอย่าง จะแปะอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทีวีโทรศัพท์เครื่องคิดเลข ฮะ แปะได้หมดนะคะคือสติ๊กเกอร์ตัวนี้มันชื่อว่าอะไร คืออ่านไม่ออกอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก เอาไว้ติดโทรศัพท์นะคะเหมือนในรูปตัวอย่างนี้นะคะ ซื้อมากี่บาทซื้อมา อืม ประมาณห้าบาทสิบบาทนี่แหละยี่สิบ ประมาณนั้น คือมันเอาไว้ติดโทรศัพท์นะคะหรือหรือว่าเราจะสามารถตัดอันนี้ก็ได้ตัดตัดตัดอันนี้ซื้อจาก เออสำเพ็งมั้ง ไม่รู้ <laughs> เออ อันนี้มันจะบอกว่าให้ ให้เราตัดนะคะนี่ คือมีหลายรูปนะแต่ตรงนี้มันหลุดไปนิดนึงเพราะว่า เอามาใส่โทรศัพท์แล้ว อ่า เอามาใส่โทรศัพท์แล้วมันเลยหลุด เลยเก็บมาเก็บเอาไว้มารีวิวให้เพื่อนๆดู นะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลยไหม คือเราได้แกะออกมาเสร็จเรียบร้อย มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยแกะมาเป็นเพชรพลอยไม่ของจริง ค่ะนี่เป็นอย่างนี้แล้วมันจะมีถุงมาให้นะคะแต่เราดึงออกมาเป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่แกะมาก็ได้รูปลักษณะอย่างนี้เลย สำหรับคนที่จะมาจะตัดตัดตามรูปแบบมันก็ได้นะ อันนี้เราติดทั้งอันเลยแกะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย สติ๊กเกอร์หนาแน่นมาก เป็นหนัง คือก็โชว์ก็สวัสดี คุณที่ รับชมคลิปนะคะ ก็จะมาวันนี้ขอลาไปก่อนนะว่าบ๊ายบาย